เรื่องของดวงโชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันเสาร์ที่ 26 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน หากทำธุรกิจหรืออาชีพเสริมในตอนนี้ก็จะมีโอกาสได้ผลตอบแทนสูงเกินคาด เรื่องของการงานช่วงนี้คุณจะเหนื่อยแต่ก็ไม่ค่อยมีอุปสรรครุนแรง แค่เหน็ดเหนื่อยก็เท่านั้น เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันเหมือนเดิม ไม่เพิ่มไม่ลดน้อยลงไปแต่อย่างใด ส่วนคนโสดยังต้องครองโสดต่อไป เพราะยังไม่มีใครเข้ามาในชีวิต สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน เริ่มมีกำลังทรัพย์มากขึ้น เงินทองไหลมาเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เรื่องของการงาน การงานของคุณจะต้องเหน็ดเหนื่อยกับการทำงานบ้าง แต่ก็รับรองว่าคุ้มค่าอย่างแน่นอน เพราะความสำเร็จรอคุณอยู่ไม่ไกลแล้ว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักมีโอกาสที่จะครองรักกันไปอีกนานแสนนาน ส่วนคนโสดยังไม่แน่นอน คนที่เข้ามาในชีวิตไม่แน่ใจว่าจะมาแบบไหน สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงิน มีเกณฑ์มีเรื่องให้คุณใช้จ่ายเกี่ยวกับข้าวของที่พังเสียหาย เรื่องของการงาน การงานของคุณตอนนี้มีภาระมากมาย งานเยอะมาก และก็ต้องทำเกินหน้าที่อีกด้วย แต่ผลลัพธ์แห่งความภาคก็จะดีต่อใจแน่นอน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักมีความสุขมาก เพราะมีโอกาสได้อยู่ใกล้ชิดกับคนรัก ส่วนคนโสดอยู่ดีๆ ก็มีคนมารักมาชอบแบบไม่ทันตั้งตัว สำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงินไม่มีอะไรต้องน่าเป็นห่วง เพราะรายได้ค่อยๆเข้ามาเรื่อยๆ ส่วนเงินก้อนใหญ่อาจจะต้องรอไปก่อน เรื่องของการงานมีเกณฑ์ต้องแก้ไขปัญหาบางอย่างในช่วงนี้ ซึ่งจะทำให้คุณปวดหัวบ้าง แต่สุดท้ายก็จะผ่านไปได้อย่างแน่นอน ความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักความสัมพันธ์กำลังจะดำเนินไปด้วยดี สิ่งที่เคยจืดจางก็จะหวานมากขึ้น ส่วนคนโสดความรักดีๆกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณอีกไม่ช้าไม่นานแล้ว สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงิน มีโอกาสสมหวังในเรื่องของรายได้ หลังจากรอคอยมานานแสนนาน เรื่องของการงาน การงานของคุณกำลังจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นงานใหม่หน้าที่ใหม่เข้ามาให้คุณรับผิดชอบไม่ช้าไม่นานเช่นเดียวกัน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักบางทีก็มีทะเลาะกันบ้าง แต่ก็มิอาจทำให้ความสัมพันธ์ของคุณห่างเหินไปได้ ส่วนคนโสดยังต้องครองโสดเพราะยังไม่ยอมใจให้ใครง่ายๆสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินควรสำรองเงินไว้ เพราะในช่วงนี้มักจะมีรายจ่ายที่เหนือความคาดหมายเข้ามาให้คุณรับผิดชอบ เรื่องของการงานมีโอกาสสมหวังในเรื่องของหน้าที่การงาน เพราะสองมือของคุณล้วนๆไม่ได้มีใครยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักชีวิตของคุณวุ่นวาย ไม่มีเวลาคิดถึงเรื่องของความรักเลย ส่วนคนโสดหากรักใครก็ต้องใจเย็นๆ ต้องเริ่มจากความเป็นเพื่อนไปก่อนสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินช่วงนี้การเงินของคุณดีขึ้นกว่าเดิมมาก มีโอกาสที่จะได้เงินเข้ามาเรื่อยๆ เรื่องของการงานการงานของคุณช่วงนี้จะสมัครงานจะเลื่อนตำแหน่งงานหรือสอบแข่งขัน เสนองานก็ให้รีบลงมือทำเพราะจะมีโอกาสสมหวังสูงมาก เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักไม่ว่าเวลาจะเปลี่ยนแปลงไปนานเท่าไหร่ แต่ความรักก็ยังมั่นคงเหมือนเดิม ส่วนคนโสดจะมีคนเข้ามารักมาชอบและขายขนมจีบในช่วงนี้ ดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ